สวัสดีค่ะทุกคนและ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้แอดมินนำแนวทางเลขเด็ดหลวงปู่เดือนชัยไปทำพิธีปลุกเสกไอ้ไข่นะคะแล้วก็มีเลขเด็ดหางประทัดไอ้ไข่ให้ด้วยค่ะไปดูกันเลยนะคะ
ภูมิปตุมังกันเตสังโฆภควะสุตวอนุญาโตมหาลตุสัมเมสัมเมเทวกไตไข่มะนะโม ไข่นุยมกรยโตสัมเมเตไอบาภกรยันตาสัมโมยคังไมอโตมังเตวะ อริยเตวสามโกมังกาโตสัมเมเทวาปกถาดีภูนโกรยันโตอุตุวติยมังคเรจืดเกิดมังครโยสัมเมเทวาอุอกิมตวา อรหังสัมมาทิบลนะมะโอมปรยัสเตมะโกมะกะยะโส วะสิมิ ไข่นุยมะโกรยัตอิสโมกรยัตมะโกมะโกอิสนาโมริยตาโตมะจิตวาริยันโตสัพเพรยัสสิมิอินะโมมานามาโกมังกังเอเวสมาตาบิดามันดาโกมังกริยะอรามาโตยไข่อยู่กับหลวงพ่อคอมาประตูปุกรยะเตรียมมาอยู่กับปู่เดือนชัยธรรมวิจโยมังกริยะตัวช่วยปรามาตาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บ้านวัดโรงเรียนมนุษย์ชนคนมังกริยตาพุทธศรัทธาธรรมริยโตโสภาริยตัวเกิดตัวเตรียมน้ำเกิดเกิดมาโกอัตโตมะอัตโตมะเมนะมังกริยตัวหนูทองคำเฮ้ยหนูเลยเว้ย หนูทองคำอิสมังกรังกโตโสโคโนภควาปุตะมะตะเทวาโตสัมเมเทวาปุตริย อิมารยโตสัมมากริยติมารยโตสัมมานารุอาริมิอารยโตสัมมานารุอารมิเตริยอติมิตังริโยโตโสปริยนาปรามาตาปตานิจาริมหารโยโตโสปรามาโตปุโตเจตกริยิปนาปุปโตโสปเตาอารามาตาโสปเตาพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของเราพระธรรมเจ้าเป็นเรื่องของเราพระสงฆ์เจ้าเป็นเรื่องของเราพระรามาตาโสปการมาโตโกมังกริยโตพระสงฆ์เดียเจริญโยหนึ่งเดียวตะวันโกอินเตอร์อโตโมกริยามาไตจิมารังการมาตุโกตุตุมหาสุตุปรามาตาปตานิจาริปนาการโย
มาส่องเลขหางประทัดกันนะคะเลขหางประทัดไอ้ไข่มีศูนย์หกแปดแล้วก็หนึ่งห้าค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปส่องเลขธูปกันนะคะเลขธูปไอ้ไข่ค่ะ เลขธูปไอ้ไข่สองตัวแรกนะคะเจ็ดสองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดค่ะสามตัว ก็อย่าลืมเอาไปซื้อพิจารณาดูนะคะ มีเลขทองคำเปลวนะคะที่ติดไอ้ไข่สามสี่สอง สองห้าหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด แปดเจ็ดห้าค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ